ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งกับเกม Roblox ใน map Grow a Garden ทำสวนนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาสอนทำสูตรบัคลิงทั้งสวนกันนะครับ ใช้ได้กับสัตว์เลี้ยงทุกตัวเลยนะ ทั้งลด cooldown เพิ่มความสามารถต่างๆได้อย่างไม่จำกัดนะครับ อยู่ที่ว่าเรามีลิงกี่ตัว นะครับผมบอกเลยว่าโกงสุดๆนะ วิธีนี้และทำง่ายด้วยครับ จะทำยังไง เรามาดูกันเลย ก่อนจะไปดูกันต่อนะครับ ผมมีร้านบริการเกม Roblox คุณภาพมาแนะนำจดทะเบียนบริษัทแล้วเชื่อถือได้ 100% นี่เลย Nemo Shop โดยเฉพาะ map Grow a Garden นะครับ มีสัตว์เลี้ยงเทพๆเนี่ยขายในราคาถูกมากๆ ผลแพงๆก็มีบริการ AFK ก็มีให้ หรือกด game pass map อื่นๆ ก็มีอีกเพียบ สามารถเข้าไปจัดกันได้ในเว็บไซต์ หรือจะเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนในเพจ Facebook ก็ได้ครับ ลิงก์ใต้คลิปเลยจ้า โอเคครับ อย่างแรกที่ท่านผู้ชมต้องมีนะ แน่นอนอยู่แล้วก็คือเจ้าลิงนิฮอนซารุ นะครับผมแล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือบ่อของมันนะ อันนี้ผมก็เตรียมไว้ทั้งหมด 8 ตัว 8 บ่อกันเลยทีเดียวนะครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมต้องทำอีกอย่างหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเจ้าลิงนะก็คือเราจะต้องทำให้น้องเนี่ยหิวทุกตัวเลยนะครับ ค่าอาหารจะต้องเป็นศูนย์นะท่านผู้ชมนี่นะครับ ทุกตัวเลยนะ ย้ำนะครับผม แล้วก็ห้ามใส่ของเล่นหรือว่าใส่กระดูกให้ลิงเนี่ยกิน นะครับห้ามมีแบบว่าบัฟอะไรเด็ดขาดเลย แต่ถ้าเป็นลิงที่ติดกลายพันธุ์นะครับอย่างอันนี้นะติด Radiant นะครับท่านผู้ชม เนี่ยตัวนี้นะครับผมซึ่งอันนี้ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชม แค่เราอย่าใส่กระดูก อย่าใส่ของเล่นก็พอ จากนั้นนะครับให้เราเนี่ย ทำการ trade นะเจ้าลิงเนี่ยทั้ง 8 ตัว ให้กับ ID ไก่ของเรานะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ นี่ ปุ๊บตัวไก่รับปุ๊บเราก็เปลี่ยนเป็นสวนอันอื่นท่านผู้ชมครับ ตอนแรกเราอยู่สวนที่ลิงมันนั่งแช่บ่อกันอยู่ 8 ตัวใช่ไหมให้เราเปลี่ยนเป็นสวนอื่นครับปุ๊บ นะท่านผู้ชมดูสวนอื่นก่อนก็ได้ให้ดูนะครับก่อนที่จะทำบัคลิงนะท่านผู้ชมจะเห็นว่าแมวมูลของผมนะครับ cooldown อยู่ที่ประมาณ 60 วินะแล้วก็เวลานอนเนี่ยจะทำให้ผลไม้เนี่ยใหญ่ขึ้น 1.64 นะครับจำตัวเลขไว้นะท่านผู้ชม โอเคแล้วก็มาดูอีกสวนหนึ่งนะครับก็คือเจ้าลิงกอริลลานะ ซึ่งลิงกอริลลาเนี่ยจะเพิ่มโอกาสที่จะ dupe อาหารนะครับอยู่ที่ 5.32% นะครับโอเคจำไว้นะท่านผู้ชม เอาละ หลังจากที่เราเปลี่ยนสวนที่ไม่ใช่สวนลิงแล้วนะครับ ให้เราเนี่ย กดนี่ เลือกไปที่ลิงเลยนิฮอนซารุนะครับทั้งหมด 8 ตัวนี่ ใส่เข้าไปเลยครับ ปาบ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  เรียบร้อยนะจากนั้นก็รอเวลานะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็เปลี่ยนกลับมาที่สวนเจ้าลิงเหมือนเดิม ปึ๊บ พอเราเปลี่ยนกลับมาเป็นลิงนะครับลิงโหลดเสร็จแล้วก็ลิงเนี่ยได้ทำการเดินไปที่บ่อของตัวเองครบทุกตัวแล้วนะ เดี๋ยวผมลองเดินมาดูนี่ ลิงทุกตัวนะครับตอนนี้อยู่ในบ่อหมดแล้ว นะท่านผู้ชมเราก็สามารถที่จะกด แลกเปลี่ยนได้เลยนะครับ นี่ อีกตัวหนึ่งก็กดไป แล้วมันจะให้ confirm อีกทีหนึ่งนะครับ confirm ไปปั๊บ ป้าบ โป้ แค่นี้ท่านผู้ชมและลิงก็จะหายไป นะครับอันนี้คือติดบั๊กเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม ไม่เชื่อใช่ไหมนี่มาดู แมวผมครับ cooldown เหลือเท่าไหร่ครับ โอ้โห cooldown เหลือ30วิ นะแล้วก็ทำให้ผลใหญ่ขึ้นเนี่ย 2.28 ท่านผู้ชมเป็นยังไงครับ อันนี้ก็คือบั๊กเรียบร้อยเต็มๆนะ แล้วกบผมเนี่ยเป็นกบแบบไก่ๆกากาตัวเล็กๆนะแต่ว่า cooldown เขาแค่1นาทีแล้วถ้าใส่พวกของเล่นเข้าไปนะครับบอกเลยว่า cooldown แบบตึงๆนะท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึงนะกบอยู่ไหนวะเนี่ยหากบไม่เจอ นี่แมวแป๊บเดียวก็นอนแล้ว30วินะท่านผู้ชม โคตรดี อ่ะผมใส่ของเล่นไปให้กบนะครับ cooldown เหลือ15วิท่านผู้ชม เราไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อกบแบบราคาพันกว่าบาทนะตามตลาดนะครับเนี่ยเราใช้กบธรรมดาโง่ๆได้เลย นะครับแล้ว cooldown เขาก็แค่15วิ นะก็แค่ใส่ ของเล่นเข้าไป แค่นี้เองท่านผู้ชมเป็นไงโอ้โคตรเวอร์ผมบอกเลยโคตรเวอร์ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเก็บไปนะครับท่านผู้ชมอ่ะผมเก็บกบไปนะ ผมบอกเลยว่าไม่มีปัญหานะครับเราสามารถวางกบกลับไปแล้วมันก็ยังบั๊กเหมือนเดิมท่านผู้ชม นี่ cooldown 15 วิเป็นไงครับ ก็แนะนำว่าให้รีบทำนะครับก่อนที่แอดมินเขาจะแก้นะแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับที่จะโดนแบนหรือว่าโดนปิดเทรดหรือว่าอะไรนะครับเพราะว่าไอ้วิธีเนี้ยถ้าเรากดออกเกมท่านผู้ชมจำไว้นะถ้ากดออกเกมเมื่อไหร่ บั๊กจะหายหมดเลยทันทีเราก็ต้องทำบั๊กใหม่ นะครับนั่นหมายความว่ามันจะไม่เก็บข้อมูลอะไรเลยนะครับเราก็จะไม่โดนแบบแบนโดนปิดเทรดหรือโดนอะไรอยู่แล้วนะสำหรับวิธีนี้ นะครับก็น่าจะมั่นใจได้อยู่นะครับผมเป็นไงโกงไหมโกงแล้วสำหรับสวนที่เราวางลิงบั๊กไว้ใช่ไหมไอ้สวนที่ไม่มีอะไรเลยเราก็วางอะไรก็ได้ครับบอกเลยว่าติดบั๊กทุกตัวย้ำว่าทุกตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูทีเล็กผมแบบเป็นทีเล็กโง่ๆนะปกติทีเล็กเนี่ยจะ cooldown อยู่ที่18นาทีท่านผู้ชมเรามาดูกันเหลือ11นาทีครับ นะแล้วก็แพร่กระจายกลายพันธุ์ไป 11 ผลนะ นี่ของจริงนะ นี่เดี๋ยวเรามาดูเรื่อยๆเลย เอาอินซีแล้วกัน อินซีนี่ตัวตึงเนี่ยปกติอินซีนะครับจะ cooldown อยู่ที่ 14 นาทีนะ ทุกคนน่าจะรู้กันดีนะครับมาดูกันว่าเหลือ cooldown เท่าไหร่ cooldown เหลือ 7 นาทีครับทุกชมเป็นไงฮะ นี่เรามาดูกอริลล่าผมครับทุกชมนะเพิ่มเป็น 8.55% ครับ จากตอนแรกเท่าไหร่ท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหม 5% นะครับ โอ้โหผมบอกเลยว่าการบักสวนด้วยลิงครั้งนี้นี่แบบว่าโคตรโกงนะโกงจัดโกงจริงโกงแบบโกงเวอร์โกงโอ้โห เรามาดูแลคคูนบ้างอะ แลคคูนครับ เหลือกี่นาทีครับท่านผู้ชม เหลือ 9 นาทีครับท่านผู้ชมแลคคูนเหลือ 9 นาที โอ้โห เรามาดูดีโลบ้างดีโล rainbow เหลือ 3 นาทียังไม่ใส่ไอ้นี่เลย เดี๋ยวลองใส่ ของเล่นดูโป๊ะเข้าไป อีกโป๊ะหนึ่ง ทั้งเล็กทั้งใหญ่ดูครับท่านผู้ชม จะบ้าตายดีโล cooldown 1 นาทีท่านผู้ชมนะกูนึกว่าดีโลยักษ์ฮัลโหล1 นาที โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมว่าถ้าออกเกมบั๊กจะหายนะทำบั๊กใหม่นะครับ แต่ว่าอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะว่าการทำบั๊กเนี่ยมันง่ายมาก ง่ายแบบโอ้โห ก็แค่ trade ไปแค่นั้นเอง แล้วผมจะบอกอีกอย่างนะครับว่าลิงเนี่ยเราสามารถใช้ได้มากกว่า 8 ตัวนะ หมายความว่าเรา trade ไป 8 ตัวแล้วใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเราไปเอาลิงตัวอื่นที่ไม่ใช่ไอ้8ตัวที่เรา trade ไปอ่ะนะครับ เราก็สามารถมาทำเพิ่มได้อีก มันก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการลด cooldown หรือเพิ่มความสามารถไปอีก นะครับ แต่ว่าต้อง trade หลายรอบอยู่นะ แต่ก็คุ้มค่าครับท่านผู้ชม มันก็จะโหดขึ้นเรื่อยๆนะ อยู่ที่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีลิง ที่หิว กี่ตัว นะครับ ก็นั่นแหละ ยิ่งมีเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งโกงนะ คือตอนนี้เนี่ยผมก็พยายามฟักไข่เซนอยู่นะท่านผู้ชม หาลิงแล้วก็เอามาทำให้มันหิวให้หมดนะครับ ไม่รู้ว่าบั๊กนี้จะใช้ได้อีกนานแค่ไหนนะ ก็หวังว่าแอดมินจะไม่แก้เร็วๆนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมอย่างมากนะสำหรับสายฟรี ทุกคนก็จะได้ใช้สัตว์เลี้ยงที่แบบว่าโหดๆนะ โดยที่อาจจะไม่ต้องมีสัตว์ยักษ์สัตว์ลุงอะไรแบบคนอื่นเขา ไม่ต้องไปซื้อแบบตัวละเป็นหมื่นตัวละเป็นอะไรอย่างนี้เนาะ ก็สบายๆอยู่ นะสามารถทำกันได้ก่อนที่แอดมินจะแก้นะครับ เด็กๆจะได้สัมผัสกับอะไรแบบนี้บ้างนะ ความโหดของสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะท่านผู้ชมถ้าใครทำติดนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะว่าสูตรนี้ทำได้จริงทำติด โอ้ผมชอบมากเลยครับ มีประโยชน์มากเลยครับพี่ง่ายมากเลยครับพี่อะไรแบบนี้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปละครับ บ๊ายบาย